สำหรับคนที่ถามว่ายังมีบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ มีบ้างมีบ้างเฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยจะ error อะไรขนาดนั้น อ้าว ที่แข่งเนี่ย
ก็ error ขนาดนี้เลย
โอ้ยอะไรเนี่ยอ้าว เฮ้ยตอนนี้ไม่ล็อกแล้วครับย้ายไปไหนก็ได้ อยู่ดีก็เลื่อนได้ซะอย่างนั้นตะกี้ยังเด้งไปเด้งมาอยู่เลย โอ้ยเราไม่ได้แกล้งเขาใช่ไหม นี่ยังไงล่ะ ต้องกดอีกทีนึงให้โคมเป็นจอเล็กครับ
หายไปเลย
นี่ไงเห็นไหมเขาคิดมาแล้วเผื่อแบบว่าทำเลื่อนหลุดแต่จริงก็ไม่หลุดง่ายอย่างนั้นนะครับเนี่ย สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับที่อยู่ตรงนี้ครับคือ Xiaomi Mi Pad ไม่ใช่ iPad Mi Pad จริงๆนะนี่ไงเรามี box set มันอยู่คืออาจจะดำนิดนึงเพราะเราทดลองแล้วก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อจะได้หาคำตอบว่าตอนนี้นะครับสำหรับ Mi Pad เองเวลาไปใช้งานจริงจังเนี่ยมันตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนตัว HyperOS โอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเริ่มตัวเครื่องกันก่อนนะครับระหว่าง Xiaomi Pad 7 กับ Pad 7 Pro ถือดูคู่กันแบบนี้บอกเลย แยกไม่ออก เพราะว่าหน้าตา Dimension Size แม้แต่เรื่องของหน้าจอความละเอียดสีสันเท่ากันหมดทำให้ตอนที่เราไลฟ์นะครับ unbox กับคุณหวายเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยตัวไหนคุ้มค่ากว่ากันเพราะว่าตอนนี้นะครับเช็คราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า Mi Pad 7 ประมาณ 1,900 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าจะจับตัว Pro นะครับมันจะขึ้นมาประมาณ 14,000 15,000 คือความต่างประมาณ 4-5,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสเปคในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องพวกนี้เนี่ยเอาจริงคือวัสดุก็เป็นอลูมิเนียม unibody นะครับชิ้นเดียวเหมือนกันถ้าเกิดเทียบแทบจะเป็นความแตกต่างเลยนะครับนอกจากเรื่องของหน้าจอแล้วเอาจริงดีไซน์ตัวเครื่องทั้งหมดเรียกว่าเหมือนกันเป๊ะนะครับวัสดุงานออกแบบรวมๆแล้วผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่งานประกอบดีมากในราคาแค่ช่วงประมาณ 10,000 บาท นี่ครับถ้าลองเช็คดูนะครับทุกจุดทุกตำแหน่งครับแชร์ body เดียวกันเลยทั้งส่วนของที่เอาไว้แปะตัวของ stylus นะครับแล้วก็ช่องลำโพงที่เจาะเอาไว้รวมถึงพอร์ต USB-C นะครับอันนี้บอกเลยว่า ให้มาเป็น USB 3.2 ครับ Gen 1 การโอนถ่ายข้อมูลนี่คืออย่างไวถ้าเทียบกับแท็บเล็ตในช่วงราคาประมาณเดียวกันนะครับเอาจริงน่าจะไม่มีเลยหรือเปล่าส่วนมากจะเป็น USB 2.0 แม้แต่ Apple iPad ก็เป็น 2.0 แม้ว่าหน้าตาจะดูเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับแต่อย่างหนึ่งที่แตกต่างนั่นก็คือตัวของ Xiaomi Pad 7 Pro ครับตัวปุ่ม power เนี่ยมันถูกปรับให้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยก็คือสามารถใช้ในการสแกนนิ้วปลดล็อกเครื่อง ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Pad 7 ธรรมดานะครับตัวนี้จะเป็นแค่ปุ่ม power เท่านั้นถ้าเกิดอยากจะปลดล็อกเครื่องด้วย biometric ก็ต้องเป็นการสแกนใบหน้าผ่านกล้อง นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของพวกชิปเซ็ตและก็กล้องที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่เรื่องของการใช้งานนะครับผมว่าทั้งคู่ที่ได้สเปคหน้าจอเหมือนกันเนี่ยตอนเราไปใช้งานกับ HyperOS แอปพลิเคชันหรือว่าพวกดูหนังฟังเพลงเนี่ยเอาจริงแล้วมันแตกต่างกันหรือเปล่า คือตัว panel จอทั้งคู่นะครับเป็นขนาด 11.2 นิ้ว ความละเอียด 3.2K ความสว่าง 800 nit ครับเป็น IPS LCD refresh สูงสุดคือ 144 Hz คือถ้าดูจากสเปคตรงนี้นะครับอันนี้คือได้จอเกินราคามากๆ คือดีเลยนะครับ ในขณะที่ตัวของ Xiaomi Pad Pro สเปคจอแบบนี้กับราคาหมื่นกลาง ก็เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ แล้วก็สัดส่วนหน้าจอที่ 3:2 เนี่ย ตอนที่เราไปใช้งานนะครับ การเปิดแอปพลิเคชันแบ่งหน้าจอซ้ายขวา ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ กับการเปิดแอป 2 ตัวทำงานพร้อมๆกัน สัดส่วนแอปไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ แต่อัตราส่วนจอแบบนี้นะครับ เราจะเห็นกันอยู่แล้วว่าเวลาเอาไปดูหนังคุณจะเปิด Netflix เปิด YouTube ดูพวกสตรีมมิ่งอ่ะ มันจะมีขอบดำบนล่างที่เห็นได้ชัดเลย คราวนี้มาต่อถึงเรื่องของลำโพงกันบ้าง ถ้าพูดถึงความดังทั้งคู่มีระบบ Volume Boost ครับ ดันได้ 200% นะครับ ก็ทำให้เสียงมันดังมากขึ้น และถ้าจะเน้นเรื่องความดังเนี่ย จากที่ลองฟังมาคร่าวๆครับ รู้สึกว่าตัวของ Pad 7 เนี่ย มันมีความดังมากกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดจะฟังเรื่องของมิติเสียงด้วยเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าตัวของ Pad 7 Pro มีมิติเสียงที่ดีกว่า เบสลงได้มากกว่า ไหนๆก็มาสาย entertain แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดไปให้สุดเลยแล้วกัน เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าเอาไปเปิดเกมไหนก็เปิด frame rate สูงได้สบายๆนะครับ เพราะว่าชิปเนี่ยมันอยู่ระดับ top ทั้งคู่ อย่างตัว Pad 7 นะครับ คุณได้ Snapdragon 7 Plus Gen 3 คืออาจจะเป็นซีรีส์ 7 ก็จริง แต่ว่าเรื่องของประสิทธิภาพคะแนนการทดสอบนะครับ มันก็คือวิ่งบี้ชนกับพวกเรือธงอยู่แล้ว ด้วยคะแนน AnTuTu นะครับซัดไป 1,300,000 กว่าคะแนนนะครับ อันนี้คือเปิดเกมไหนเล่นก็ได้ ส่วน Xiaomi Pad 7 Pro นะครับ ตัวนี้ได้ชิปเป็น Snapdragon 8s Gen 3 ซึ่งพอขึ้นชื่อเป็น Snap 8 แล้ว อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เปิดเกมไหนเล่นก็ได้ครับ ลื่นๆ สบายๆเลย ส่วนคะแนน AnTuTu ที่ test ออกมานะครับอยู่ที่ 1,500,000 คะแนน แต่ก็จะมีบางเกมนะครับที่ตัวของ Snap 8s Gen 3 บน Pad 7 Pro เนี่ยรองรับ frame rate ที่สูงระดับ 120 เฟรมเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาลองชั่งน้ำหนักกันดูครับว่าเงินที่จ่ายเพิ่มไปประมาณ 4-5,000 บาทเนี่ยกับคะแนนสกอร์ในตู้ประมาณ100,000กับการที่เล่นเกม 120 เฟรมได้บางเกมเนี่ยเราจะเลือกเป็นตัวไหน อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันสองตัวนี้คือความจุแบตเตอรี่ครับได้มาที่ 8,850 มิลลิแอมป์เหมือนกัน แต่ที่เรา test มาตอนที่ดูหนังแล้วก็เล่นเกมเนี่ยอาจต้องดูว่าชิปตัวไหนกินพลังงานหรือว่าประหยัดพลังงานมากกว่า ซึ่งเมื่อ test ออกมาแล้วนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลย <laughs> แบตเตอรี่มันหายไปแค่ประมาณ 20% นะครับ ถ้าเกิดเราลองดูเป็นวิดีโอ 4K HDR ประมาณ 1 ชั่วโมง และตอนเล่นเกมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ Xiaomi Pad 7 เนี่ยหายไป 4% แต่ Pad 7 Pro หายไป 13% เอาจริงก็ใช้พลังงานไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ห่างแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง แต่จะมีส่วนที่ต่างกันชัดเจนครับคือเรื่องของความเร็วในการชาร์จนะครับ เพราะว่าตัวของ Xiaomi Pad 7 นั้นรองรับ 45 วัตต์ ตัว Pad 7 Pro เนี่ยรับเป็น Hyper Charge 67 วัตต์นะครับ ก็เลยใช้เวลาในการชาร์จที่เร็วกว่า ตัวนี้จบที่ 1 ชั่วโมง 18 นาที ตัวนี้จบที่ 1 ชั่วโมง 40 นาทีครับ คราวนี้ครับมาถึงเรื่องของการใช้งานของตัว Xiaomi Pad นะครับแบบจริงจังบ้าง เปิดแอปหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน ระบบ UI ออกมารองรับการใช้งาน Multitasking มากน้อยแค่ไหนนะครับ และตัวนี้นะครับไอ้จุดที่ยังเจอว่ายังเป็นข้อจำกัด เป็นอะไรที่รู้สึกรำคาญตอนใช้งานของ Xiaomi Pad ก็คือ เวลาเราทำงานแบบแบ่งหน้าจอนะครับ multitasking อะไรพวกนี้เนี่ย แบ่งจอได้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็พอปรับ rescale ได้เหมือนกันครับ นี่ก็จะมี 3 ไซส์นะครับ ที่เราปรับเรื่องของอัตราส่วนจอได้ แต่จุดที่ Xiaomi ยังคงไม่แก้ แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่มาหลายรุ่นแล้วครับ นั่นก็คือนะครับตอนที่เราหมุนเครื่องเป็นแนวตั้งครับ ทำไมมัน <laughs> แล้วมันจะยังไงต่อเนี่ย คือมันแบบเนี้ยมันเป็นแนวสูงอย่างนี้เลยครับ มันควรจะเป็นหมุนแล้วเป็นบนกับล่างไหมให้อัตราส่วนแอปมันไม่ผิดเพี้ยนจนเกินไปนะครับ ยังรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่า Xiaomi เขาจะแก้ไหมหรือว่าจะปล่อยมันเป็นกิมมิคของเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะกำลังลองก่อนเนี่ย อ้าว วาย อ้าว ยังไงต่อเนี่ย สำหรับคนที่ถามว่ายังมีบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ มีบ้างมีบ้างเฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยจะ error อะไรขนาดนั้น เนี่ยนิดๆหน่อยๆครับ เป็นเรื่องปกติ จริงก็ยังสามารถจะเปิดแอปเพิ่มเติมได้เป็นแบบหน้าต่างลอยนะครับแล้วก็แค่เลือกเปิดเพิ่มนี่ ขึ้นมาเป็นหน้าต่างลอยอย่างเงี้ย ก็ยังได้อยู่นะก็คือเปิดได้แอปเหมือนกันแหละแต่ว่าการแบ่งตัวของสัดส่วนจอเนี่ยก็ทำได้แค่แนวนอนเท่านั้นนะครับที่มันจะมีการใช้แอป2หน้าจอพร้อมๆกันทั้งตัว Pad 7 แล้วก็ Pad Pro ครับทำได้ประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะ multitasking เขาจะเรียกว่า workstation mode นะครับ มีทั้งสองเครื่องนะครับ workstation mode ก็สามารถเข้าได้ผ่านตัวของ shortcut นะครับเรากดเข้ามานี่ปุ๊บนี่เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยน layout การวางพวก taskbar ด้านล่างนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้ครับเราสามารถเข้าที่ workstation mode ได้ก็เห็นว่าพื้นที่จอเนี่ยถูกจัดใหม่นะครับเพื่อเราสามารถจะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วมันออกมาเป็นหลายๆหน้าต่างเปิด Chrome เปิด Weather นะสภาพอากาศนะครับเปิดตัวจดโน้ตเนี่ย3แอปเต็มแล้ว แล้วเวลาใช้ก็คือคุณก็อยู่กับหน้าต่างนี้เท่านั้น อยากใช้แอปไหนก็อยู่หน้าต่างนั้นไป แล้วถ้าเกิดอยากใช้งานแอปไหนเป็นพิเศษนะครับอันนี้ยังสามารถขยายได้ครับแตะที่ด้านบนแล้วก็เลือกนี่ขยายให้มันเต็มจอไปเลยฟึบ อีก2หน้าต่างก็จะถูกย่อลงไปเราปิดโคมลงไปก่อนฟึบ อีก2หน้าต่างก็จะโผล่กลับมาครับจะเป็นแบบนี้ แล้วตอนนี้โคมหายไปแล้ว ต้องกดอีกทีนึงให้โคมเป็นจอเล็กครับ ตั้งนี่ไงเห็นไหมเขาคิดมาแล้ว <laughs> เนี่ยซึ่งเอาจริงมันก็ สามารถโยกย้ายตำแหน่งแบบนี้ได้นะครับ แต่เหมือนกับมันจะมีเป็น grid อยู่ก็คือมันจะมีการล็อกการจัดวางไม่ใช่เราสามารถจะไปปรับย่อ resize หน้าต่างอันนี้ทำไม่ได้นะครับ คราวนี้นะครับถ้าเราเปิดเกินกว่า3แอปทำได้ไหมทำได้แต่มันจะเป็นแบบนี้ครับ แอปที่4เนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างที่ซ้อนกับแอปที่3ครับ เอาจริงคือเหมาะกับการเปิดสูงสุดแค่ประมาณ3หน้าต่างในการใช้งานครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือจริงๆผมว่ามันควรจะปรับให้ ไอ้ตัวหน้าต่างที่มันเป็นเหมือน card เนี่ยเรียงไปเรื่อยๆเวลาเราทำดูแอปทั้งหมดแล้วก็ปัดเลื่อนใช้งานได้น่าจะ work กว่านี้ครับคือยังรู้สึกว่าเจ้าโหมดนี้มันมีความขาดขาดเกินๆอยู่ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ test ให้ดู Netflix เปิดบน Workstation Mode ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสังเกตก็คือไซส์ของตัวหน้าต่างอ่ะ มันใหญ่กว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ที่แปลกคือไม่โดนล็อกด้วย เห็นไหม ถ้าแอปพวกนี้นะคุณพยายามขยับนะ อ้าว เฮ้ย อยู่ดีก็เลื่อนได้ซะอย่างนั้นตะกี้ยังเด้งไปเด้งมาอยู่เลย ขอถามคนใช้งาน Xiaomi เลยแล้วกันนะครับว่าระหว่างแบบนี้นะครับ Tablet Mode กับแบบนี้ Workstation Mode อันไหน work กว่ากัน เป็นความมหัศจรรย์ของ HyperOS นะครับบน Mi Pad ไปแล้ว คราวนี้มาต่อที่พวกอุปกรณ์เสริมกันบ้างนะครับ ก็คือพวกชุดคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวของ Focus Pen นะครับที่สามารถใช้งานกับทั้ง 2 รุ่นได้ เอาจริงนะครับตัวชุดเคสด้วยคือมันสามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าทาง Xiaomi เขาดีไซน์ตัวของ pin นะเป็น Poco Pin ครับไว้แบบนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมทั้งหมดจะสามารถเชื่อมต่อ กับตัว Poco Pin 3 จุดตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเคสเนี่ยเวลาไปเลือกซื้อนะครับ สามารถซื้อของรุ่นไหนก็ได้ มันแปะใช้งานด้วยกันได้หมดเลยครับ อย่างนี้ผมจะลองเอาตัวของ Mi Pad 7 นะครับมาสลับกับตัวนี้ขาตั้ง คีย์บอร์ดตัวนี้ ก็ใช้ได้ จะเอาตัวนี้มาลองแค่ชุดคีย์บอร์ด แปะปุ๊บ เนี่ยก็พิมพ์ได้เลย นะครับก็คืออุปกรณ์เสริมสลับใช้งานด้วยกันได้ระหว่างรุ่น Pad 7 กับ Pad 7 Pro เหมือนกับตัว Focus Pen ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ แต่อยู่ดีจะมาแตะตัวนี้แล้วมาแตะตัวนี้เลยไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องมีการ pairing ก่อน อย่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น flip cover ครับ ก็คือสามารถจะ พับส่วนของตัวป้องกันหน้าจอเนี่ยเป็นขาตั้งได้ แล้วก็จะมีตัวล็อกแม่เหล็กครับ ที่เราสามารถจะเก็บตัวของ Focus Pen เอาไว้ด้วยแบบนี้ นี่ ส่วนอีกตัวนึงคือ cover keyboard นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นการปิดแบบนี้ แต่ว่าตัวของ Focus Pen เนี่ยมันจะเป็นแค่แปะไว้ครับไม่ได้มีตัว Safety มาล็อก เผื่อแบบว่าทำเลื่อนหลุดแต่จริงก็ไม่หลุดง่ายอย่างนั้นนะครับเนี่ย ไม่หลุดนี่ไง <laughs> ซึ่งตัว cover case ทั้ง2แบบนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องขององศาในการใช้งานครับที่เหมือนกับดีไซน์มาแล้วก็มีแค่ตำแหน่งเดียว นี่เลย นี่สังเกตดูนะครับคือจะเป็นองศาประมาณนี้ก็คือไม่สามารถจะปรับจะเลื่อนมุมได้อีกแล้วนะครับจะมีแค่นี้เลยคือกางมาตั้งตรงนี้ปุ๊บจบสำหรับตัวของเคสคีย์บอร์ด หรือถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็นี่ครับเราพับ เจ้า cover ได้แค่แบบเดียวนะครับเป็นลักษณะนี้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็แนวตั้ง เฮ้ยนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะครับคือตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้2รูปแบบคือแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง แล้วก็มาถึงตัวของ Focus Pen นะครับตามสเปคของมันนี่คือรับแรงกดได้ถึง 8,000 กว่าระดับและการใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องนะครับคือตัว Mi Canvas เนี่ยก็มันก็จะรองรับนะครับแรงกดได้อยู่แต่ว่าเฉพาะบางหัวปากกาเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเป็นหัวพวกลักษณะ ball pen หรือว่าหัวปากกาเมจิกเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเท่ากันทั้งหมดเลยถ้าเกิดเราสลับมาใช้เป็นพวกหัวปากกาคอแร้งอะไรเนี่ยมันก็จะมีความหนักความหนาความเบาของการลงน้ำหนักอยู่ ก็คือต้องดูว่าแอปพลิเคชันไหนที่จะรองรับเรื่องของการใช้ตัว Focus Pen บ้างซึ่งเอาจริงแล้วถ้าเกิดว่าจะเอาให้เหมาะกับการวาดรูปนะครับ drawing อะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมาโหลดแอปอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่น ibis Paint มานะครับตัวนั้นจะรองรับแรงกดในหลายหัวปากกามากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดจะดูเรื่องความสามารถแล้วก็ฟีเจอร์ในตัวแอปพลิเคชันนะครับเอาจริงต้องบอกว่ามันเหมือนจะเป็นแค่แอปที่เหมือนกับเอาให้จดหรือว่าวาดอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะว่าตัวฟังก์ชันมันไม่มีแม้แต่พวก layer ให้เราสามารถจะมาทำ layer ซ้อน layer ในการวาดภาพได้หรือว่าแม้แต่การ Export ไฟล์ออกไปนะครับในบางครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกว่า Export มาแล้วภาพมันดูแตก ทั้งที่เวลาจริงเราใช้พวก drawing แบบเนี้ยกราฟิกที่ออกมาควรจะเป็น raster file แล้วมีความคมชัดไม่ว่าจะเป็นการ resize นะครับ ส่วน Xiaomi Hyper AI นะครับตอนนี้ก็จะมีบางฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานร่วมกับตัวของ Xiaomi Pad 7 ทั้ง 2 ตัวได้ อย่างตัว Gemini ครับ อันนี้คือก็สามารถเรียกได้เลยกด power ค้างไว้ก็ใช้งานได้ หรือจะแตะที่ปุ่ม Home หรือบริเวณด้านล่างค้างไว้ก็สามารถใช้ Circle to Search ได้ แต่ว่าส่วนที่เป็นทางฝั่ง HyperOS เองเนี่ยก็จะมีพวก AI Writing นะครับในการช่วยปรับเรื่องของข้อความ หรือจะเป็นตัว AI Speech ครับที่สามารถถอดเสียงออกมาให้เป็นข้อความได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ก็คือ Real Time เลยจากที่ผมพูด แล้วก็จะมีตัว AI Creativity Assistant นะครับสำหรับในการแก้ไขภาพถ่ายปรับความคมชัดรูป ขยายรูปภาพก็คือเติมขอบได้ ลบสิ่งของได้ แล้วก็จะมี AI Film นะครับที่เราสามารถจะเลือกภาพแล้วก็วิดีโอนะครับเอามาจัดเรียงเอาไว้ แล้วก็ใส่ prompt ไปว่าอยากได้ Mood and Tone หรือว่าเพลงประมาณไหน เสร็จแล้วทางฝั่ง Xiaomi ก็จะไป gen มาให้ ส่วนเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับสำหรับ Xiaomi Pad 7 เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับแต่อยากได้ความชัดที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับต้องรุ่น Pro ครับกล้องหน้าเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวกล้องหลังอัปเกรดเป็น 50 ล้านพิกเซล เรียกว่าครับเรื่องของความสามารถฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆในการใช้งานเนี่ยจะเป็น Xiaomi Pad 7 หรือว่า Pad 7 Pro นะครับก็สามารถใช้งานได้ครบไม่แตกต่างกันเลยนะครับจะมีแค่เรื่องของตัวสเปค CPU นะครับผมชิปเซ็ตคนละรุ่นกัน แล้วก็ชุดกล้องหลังครับที่ตัวของ Xiaomi Pad 7 Pro เนี่ยมีความละเอียดและเป็นเซนเซอร์ที่คุณภาพดีกว่า รวมถึงเรื่องของการชาร์จไวนะครับถ้าเกิดจะนับดูแล้วก็จะมีประมาณ 3-4 ข้อที่ Pad 7 Pro มีสเปคเหนือกว่า Xiaomi Pad 7 นะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่รู้ทำไม Xiaomi Pad 7 Pro ครับประกาศมาว่าอัปเดต Android ให้ 2 เวอร์ชันจาก 15 เป็น 16 เป็น 17 แล้วก็หมดแล้วนะครับ พร้อมกับ patch ความปลอดภัยประมาณ 3 ปี ในขณะที่ Xiaomi Pad 7 ครับ ตัวนี้ถูกกว่าคุ้มกว่าอัปเดตถึง Android 19 นั่นก็คืออัปเดตให้ 4 ปีเลย แล้วก็ได้ patch ความปลอดภัยทั้งหมด 6 ปีด้วยกันครับ
ทำไมอะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองเอาเรื่องนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะยอมจ่ายเงินเพิ่มอีก 4-5,000 บาท ไปจัดตัว Pro ดีไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วหยิบ Pad 7 ก็ได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันเหมือนกัน เอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปซื้อเป็นคีย์บอร์ด เป็น Focus Pen ไป น่าจะครบกว่าหรือเปล่าก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้งานแท็บเล็ตจาก Xiaomi ได้หลายรุ่นเลย รวมถึงใครที่กำลังอยากได้ Xiaomi Pad 7 หรือ Pad 7 Pro เลือกไม่ถูกนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคามันเริ่มลงมาประมาณหนึ่งแล้ว แถมพวกโปรโมชั่นส่วนลดก็มีมาเรื่อยๆด้วยนะครับยังไงก็ลองไปดูว่าจะเลือกตัวไหนนะครับเพื่อจะได้แท็บเล็ตถูกใจไปใช้งานกันนะครับวันนี้ผมพัดก็ทีมดรอยแซนครับลาไปก่อนแล้ว มีอะไรอยากพูดคุยสอบถามหรือคอมเมนต์นะครับก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เลือกตัวไหนกันนะ Pad 7 Pad 7 Pro Pad 7 Pad 7 Tab FE ก็ได้เหรอ เลือกอะไร
โอครับโป
อ๋อ Pro โอ้โห สายรวย